ต้นไม้มาอาบน้ำนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาให้น้ำต้นนางกวักนะคะ ต้นนางกวักนี้ก็นานมากเลยนะคะ ไม่ได้ให้น้ำ ก็จะสังเกตที่ใบเขาจะแห้งเหี่ยวที่ปลายใบนะคะ แล้วก็กระถางก็จะเบาค่ะ แสดงว่าเขาขาดน้ำนะคะ วันนี้ก็เลยจะนำมา ให้น้ำแบบ ไม่ให้เลอะตามพื้นแล้วก็ตามถ้วยรองนะคะ โดยนำมาแช่ในน้ำประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ยกออกได้เลยนะคะ ต้นนางกวักนี้เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ที่ปลูกง่ายแล้วก็ดูแลรักษาง่าย ในขณะที่เราแช่อยู่เราก็เช็ด เอาฝุ่นออกด้วยนะคะ ฝุ่นเยอะมากนะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่เราปลูกในบ้านนี่ก็มันจะช่วยจับฝุ่นที่ มีในห้องนะคะ แล้วก็ช่วยปรับอากาศ ดูดอากาศที่ไม่ดีนะคะ ก็ทำให้ห้องเรามีความสดชื่น แล้วก็สวยงามด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจค่ะ